ทำไมถึงเลือกเรียนที่ siamprogrammer อะคะ
ก็จากการที่ได้ตรวจสอบข้อมูลเช็คในเว็บไซต์แล้วก็สอบถามเพื่อนที่เคยได้มาเรียนนะครับแล้วก็พิจารณาดูแล้วว่ามีความเหมาะสมมากที่สุดอะครับ
ค่าใช้จ่ายเหมาะสมกับคอร์สนี้หรือยังอะคะ
เอ่อก็ ตอบตรงๆก็คือ ตัวคอร์สไม่แพงนะครับกับสิ่งที่เราได้รับอะครับ
เราคิดว่าเนื้อหากับหลักสูตรนี้ตรงกับที่ที่ตั้งใจจะเรียนหรือเปล่าคะ
เอ่อเนื้อหาก็ตรงนะครับแต่ว่าเราเท่าที่ทราบก็คือรู้สึกว่าได้มากมากกว่าที่เราต้องการด้วยนะครับ
คิดว่า siamprogrammer นี่ช่วยให้พัฒนาด้านไหนได้บ้างอะคะ
เอ่อจริงๆแล้วคอร์สนี้เป็นคอร์สเรื่องของการเขียนโปรแกรมอะนะครับก็ก็ไปช่วยในเรื่องของการเขียนโปรแกรมแล้วก็นำเทคนิคต่างๆไปใช้มากขึ้นนะครับผม
ยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆได้ไหมคะ
อ่าจากการที่เราเราเขียนหรือเราเรียนจากที่อื่นมาเนี่ยจะทราบได้ ส่วนใหญ่เขาจะสอนเรื่องของ basic พื้นฐานนะครับแล้วก็เขียนได้ตาม ไม่ได้แตกต่างจากท้องตลาดทั่วไปกับสิ่งที่อาจารย์สอนหรือคอร์สที่ให้รับมาเนี่ยเป็นการ advance เกือบทั้งนั้นเลย ซึ่งจริงๆแล้วผมเรียนในคอร์ส basic แต่รู้สึกว่าสิ่งที่ได้รับเนี่ยมันมันเหมือนเป็นคอร์ส advance ก็เลยมองว่าอันเนี้ยได้ประโยชน์มากครับผม
ชอบส่วนไหนของคอร์สนี้มากที่สุดอะคะ
เอ่อชอบบรรยากาศชอบในเรื่องของตัวเทคนิคเนื้อหาต่างๆแล้วก็เอ่อ การการวิธีการสอนของอาจารย์ครับ
อะไรที่คิดว่าในคอร์สนี้ที่คิดว่าไม่ชอบอะคะชอบน้อยที่สุดประทับใจน้อยที่สุด
ก็ในเรื่องของเอ่อจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะนะครับแต่ว่าที่ที่ที่รู้สึกว่ามัน มันอาจจะน้อยที่สุดหน่อยก็คือเรื่องของ speed เพราะว่าอาจารย์ต้องการสอนให้ปริมาณข้อมูลมากเพราะฉะนั้น speed ในการเรียนจะเร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นผู้เรียนต้องมีพื้นฐานค่อนข้างจะนิดหน่อย
ความประทับใจในตัวอาจารย์ผู้สอนนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ดีครับเป็นกันเองแล้วก็แก้ไขหรือหรือช่วยเหลืออ่าผู้เรียนได้เต็มที่ครับ
มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอะไรบ้างไหมคะ
ก็อยากให้ให้ทางอาจารย์เนี่ยได้เปิดคอร์สใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะครับอะไรตรงนี้
ไม่ทราบว่าเรียนคอร์สนี้เป็นคอร์สแรกหรือเปล่าคะ
อันนี้เรียนเป็นคอร์สแรกครับผม
แล้วถ้ามีเปิดคอร์สอีกคิดว่าจะกลับมาเรียนหรือเปล่าคะ
อ๋อคิดว่ามาเรียนครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ